สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาเข้าไปในป่าครับ ตอนนี้เวลาก็ จะ5 โมงแล้วครับ5 โมงละ5 โมงเย็นละอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะมืดแล้วครับ เสียงนกเขานกอะไรร้อง นกเขาชวาครับ นะครับ ป่า จะพาเข้าไปสำรวจดูครับ ไปครับ ลุย ป่าช่วงนี้ก็ แห้งครับ ไม่มีน้ำครับผม ป่าช่วงนี้นะ ฤดูกาลนี้นะฤดูแล้งครับ จะเข้าหน้าร้อนแล้วครับ จะเข้าเมษาแล้ว ในเดือน ปลายเดือนกุมภาแล้วนะครับ ยังไม่มืดครับ แห้งครับ ดูจากพื้นดินพื้นอะไรครับไม่มีน้ำครับ ก็ไม่ใช่หน้าฝนนะถ้าหน้าฝนก็ไม่กล้าเข้ามาครับ สัตว์เลื้อยคลานเล็กๆน้อยๆมันเยอะครับ เช่นตะขาบแมงป่องพวกอะไรเงี้ยครับ หรือจะเป็น พวก งูพวกอะไรเงี้ยครับเยอะ ไม่กล้าเข้ามาครับป่านี้ นี่ก็เจออีกรังครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูฝั่งนู้นครับ อ้อมไปฝั่งนู้นติดไม้ครับ ไก่ป่าคันดูครับ ดูไปอย่างรังนี้ โอ้ รังเก่าไม่น่าจะอยู่ครับ รังเก่า มีอะไรมีรอยอะไรเขี่ยครับเต็มเลย หรือรอยขุด รอยเขี่ยครับ รอยไก่ป่าครับเขี่ย ใหม่ๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆน้องๆ FC ซุ่ม อยู่แถวๆนี้ครับ รอดูไก่ป่าครับจะขึ้นปีนขึ้นไปบนต้นไม้ครับแล้วก็ผูกเป นะครับหา ต้นเหมาะๆนะครับ ผูกเปแล้วก็จะ ซุ่มดูครับ รถจะมาเขี่ยไหมเพิ่งออกไปใหม่ๆเลยเนี่ย นี่รอย ใหม่ๆเลยครับเนี่ย เจ้าตัวขันอยู่นะครับ รอยใหม่ๆเลย เดี๋ยวมันจะตื่นออกไปนะ รอยแถวนี้ เขี่ยเต็มเลย ซุ่ม เราจะซุ่มดูแถวนี้นะ รอยมาเขี่ยครับ ใหม่ๆเลย แล้วก็มาอีกครับ ตรงไหนเคยมาแล้วก็มานะ หาที่ซุ่มดูครับ ตรงไหนเหมาะๆวะ ต้นใหญ่ๆหน่อยนะ ต้นไหนวะ อันนั้นก็ติดทางเกิน แสดงว่ามีอาหารเพียบเลยครับนะ มีอาหารเพียบเลย เลยมีของกินนะ ของกินเยอะครับ พวกปลวกพวกอะไรนะครับ เสียงขัน อ่ะ นี่ครับทางขึ้นเนี่ย ขึ้นไปตามเครือนี่ครับเนี่ย นี่เป็นเครือนะครับ จะปีนขึ้นไปเครือเลยครับเนี่ย มันจะซุ่มดูไก่ป่าครับ นะครับ แล้วก็ไปผูกเปลอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ไปผูกเปลอยู่ตรงนี้ครับ ซุ่ม ขึ้นไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องๆขึ้นไป เราขออนุญาตวางกล้องก่อน ขึ้นได้ไหมเนี่ย ถ้าจะขึ้นยากครับ ถอดรองเท้าแล้วครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ นึกว่าเครือมันนะครับ เครือมันตายนี่ครับเนี่ย มีคนมาตัดมันครับ โคนมันขาดวางอยู่ตรงนั้นครับ ไปปีนยากเลยทีนี้ ปีนขึ้นไปแล้วครับ ปีนไม่ได้ครับผม เหนื่อย หอบเลยครับ แล้วจะปีนขึ้นไปผูกเปลข้างบนนะครับ ซุ่มดูไก่ป่า เปลี่ยนใจแล้วครับ จะก่อไฟแล้วครับ ก่อไฟตรงนี้ครับ ก่อไฟย่างหมู ไม่มีแรงครับ ต้องกินข้าวก่อนครับ ย่างหมูครับ ห่อมาครับ ก่อไฟก่อน ตรงนี้แหละ น้ำกินครับ น้ำกินครับ FC เนี่ยครับ หมู หมูย่าง มีข้าวมาด้วย ข้าวเหนียว มาคนเดียวครับ วันนี้ไม่มีสุนัขมาด้วยนะครับ มาคนเดียวนะฮะ เช็คก่อน เช็คหายไปไหน โอเค ไก่ป่าคง ไม่มาเขตนี้แล้วครับ ก่อไฟแล้ว ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ ควันขึ้นแล้ว เป่าครับ ไม่ได้ก่อกองใหญ่ครับ ไม่ได้ก่อกองใหญ่นะครับ ย่างหมูบอมันร้อนๆแล้วก็จะดับไฟครับ น้ำ เปิดไปรอเลย ย่างเลยครับ นี่ครับ มันมีไม้ย่างอยู่แล้วครับ นี่ ลายอะไรดัง ไม่ได้ปิดห้ามรบกวนไว้ครับ ปล่อยไว้งั้นแหละ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับ ใช้ถ่าย วิดีโอ ย่างครับ เดินป่าคนเดียวครับ ว่าจะมาจอบดูไอ้ มาแอบดูไอ้ไก่ป่า ปีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้ก็เลยมาจ่อไฟ ไม่มีแรง มาจ่อไฟ หางหมูย่างก่อน ปิ้งหมูย่างก่อน อุ่นก่อนครับ อุ่นให้มันร้อนก่อน เสียบไฟก็ได้ครับ ไก่ป่าก็ร้องอยู่นะ อยู่มาเนี้ย ร้อนอ่ะ ร้อน จะได้กินไหมเนี่ย โอ้ น่าจะได้ที่แล้วละครับ ร้อนมากครับ โอ้โห สุดยอด หอมครับ หอม น่าทานครับ หอม หอมมาก ไก่ป่าก็ขันอยู่ครับ น่าจะได้แล้วล่ะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ครับ วางไว้ตรงนี้ จะดับไฟแล้วครับ สุกแล้ว เก็บหมูก่อน เก็บหมูก่อน ใส่ถุงก่อน เอาละ อุ่นไว้ครับ แต่ยังไม่กิน กลัวมันเสีย ก็จะดับไฟแล้วครับ เอาให้ดับสนิทครับ น่าจะไม่มีเชื้อเพลิงแล้วครับ น้ำหมดเกือบขวดนึง โอเค นอนพัก ทุ่ม 2 ทุ่ม ประมาณ จะลอยไก่ป่าขี้ครับ ไปนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าเราจะมานำเสนอใหม่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นครีเอเตอร์มือใหม่อยู่ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ